สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่น้องจะมาสาธิตวิธีการเข้าเว็บไซต์ อินดีม นะคะ ของนักธุรกิจ อินดีม ทุกคนนะคะ นักธุรกิจ อินดีม ทุกคนที่สมัครเข้ามาเป็นนักธุรกิจแล้วทุกคนจะมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะคะเอาละค่ะ แล้วก็พี่น้องจะมาสอนในส่วนของการดึงเอาเว็บไซต์ของเราเนี่ยออกมาไว้ที่หน้าจอมือถือด้วย เพื่อที่ทุกคนนะคะจะได้ใช้งานเว็บไซต์ของเราได้อย่างง่ายดายขึ้นนะคะ เรามาเริ่มกันเลยละกันค่ะ ไปที่หน้าจอมือถือนะคะ จากนั้นกดนะคะ ค้นหาไปที่คำว่า Google ค่ะ พอกด Google เสร็จปุ๊บนะคะ ให้ทุกคนนะคะ พิมพ์คำว่า indeem dot me นะคะ I N D E E M นะคะ dot me อย่างนี้ค่ะ จากนั้นกดค้นหาค่ะ ถ้าหาไม่เจอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ พี่น้องพาหาใหม่แป๊บหนึ่งค่ะ นะคะ .me แบบนี้นะคะ indeem dot me จากนั้นกดค้นหาค่ะ พอกดค้นหาปุ๊บหน้าจอจะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว อินดีม ค่ะ จากนั้นให้นักธุรกิจทุกคนกดคำว่าเข้าสู่ระบบค่ะ พอกดคำว่าเข้าสู่ระบบจะมีสองช่องให้เราใส่ คือช่องแรกคือชื่อผู้ใช้งาน กับช่องที่สองคือรหัสผ่าน ชื่อผู้ใช้งานจะใส่รหัสสมาชิกนักธุรกิจนะคะ อย่างเช่นของพี่น้องก็คืออ่านะคะ สมมติพี่น้องก็ใส่ของพี่น้องไปเรียบร้อยแล้ว หกหกศูนย์ศูนย์ห้าห้าสี่หกเจ็ด อ่า รหัส รหัสผ่านคืออะไร รหัสผ่านคือเบอร์โทรของนักธุรกิจทุกคนที่ใช้ในการสมัครเข้ามาเป็นนักธุรกิจอินดีมในครั้งแรกล่ะค่ะนะคะ พิมพ์รหัสผ่านก็คือพิมพ์เบอร์โทรของตัวเราเองเข้าไปนะคะ เมื่อครบแล้วนะคะ กดคำว่าเข้าสู่ระบบค่ะ พอกดคำว่าเข้าสู่ระบบปุ๊บ มันจะมีเงื่อนไขการตัดคะแนนหรือการแจ้งเตือนใดๆขึ้นมาก็แล้วแต่ ให้กดตกลงนะคะ กดโอเคหรือกดยอมรับนะคะ พอกดไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นหน้าจอผังองค์กรของเราแบบนี้ค่ะ ทุกท่านคะ ทุกท่านมาดูที่หน้าจอมือถือของเรานะคะ ด้านบนสุดนะคะ บนสุดมุมขวามือจะมีจุดไข่ปลาสามจุดนะคะ ให้กดไปที่จุดไข่ปลาสามจุดนั้นค่ะ จึ๊บ มันจะมีคำว่าเพิ่มลงในหน้าจอหลักค่ะ ให้เรากดคำว่าเพิ่มลงในหน้าจอหลักแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็กดคำว่าเพิ่มค่ะ มันก็จะให้เราเพิ่มเว็บนี้นะคะ ไปอยู่หน้าจอหลักเราก็กดเพิ่มค่ะ จากนั้นเราลองย้อนไปดูนะคะ ลองกดออกเลยค่ะ กดออกแล้วเรามาดูวิธีการเข้าหน้าจอ อ่า วิธีการเข้าระบบที่เราดึงออกมาอยู่หน้าจอแล้วนะคะ มันอยู่ตรงไหน อ่า ไปหาดูซิ นี่ไงนะคะ เห็นไหมคะ คำว่า Indeem Web App นะคะ Indeem Web App นี่แหละค่ะ คือหน้าจอที่เราดึงมาเรียบร้อยแล้ว ต่อไปในการที่เราจะเข้าระบบเราก็มาเข้าที่นี่ได้เลย พอกดไปปุ๊บ มันก็จะเข้ามาที่หน้าจอ นะคะ ของระบบของเราทันทีเลย แบบนี้ง่ายไหมคะเอาละค่ะ เดี๋ยวพี่น้องนะคะจะมาสอนวิธีการใช้ระบบต่างๆนะคะ ทั้งปุ่มเมนูนะคะ แล้วมีอะไรบ้างนะคะ เราจะใช้งานยังไงบ้าง เดี๋ยวมาติดตามนะคะในคลิปต่อไปค่ะ วันนี้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ